อ้าวสวัสดีครับ ผมบอสนะครับ จาก PB USED CAR นะครับ แน่นอนครับ วันนี้ผมมีรถมานำเสนอ หา MAZDA สอง ดีเซลอยู่หรือเปล่าครับ ถ้าหา MAZDA สอง MAZDA สอง ดีเซลแล้วผ่อนแค่ ห้า ใบเทา คันนี้เลยดีกว่า มันดีไงครับ เดี๋ยวผมบอกให้ฟัง คันนี้นะครับผมบอกได้เลยเป็นรถบ้าน ซื้อสดไม่มีแวตสภาพน้องโคตรสวย และนี่ครับผมตัวนี้มาพร้อมตัวล้อแม็กนะครับอย่างนี้เลย ต้องบอกว่าตัวนี้เป็นตัวท็อปนะครับล้อแม็กตัวนี้ก็จะเป็นขอบ สิบหก นะครับผมด้านนี้แล้วตัวนี้กุญแจรีโมทอย่างนี้เลยครับผมมาดูกันต่อ มีนะครับสัญญาณถอย สอง จุด สอง จุดครับผม แล้วก็ตัวนี้เราสามารถนะครับเปิดประตูท้ายด้วยรีโมทได้ และตะเข็บต่างๆ ขอบอกเลยว่าโคตรสวย ถ้ามาดูจะรู้เลยว่าคันนี้สวยมาก บอกได้เลยคันนี้นี่ล้ออะไรอยู่ด้านนี้ นี่เลย ครบทุกอย่างและกว้างขวาง ขอบอกอีกนิดนึงครับ เบาะสามารถพับ หกสิบ สี่สิบ ได้ นี่ดึงด้านนี้ เนี่ยมันก็สามารถดึงเนี่ยพับเบาะตรงนี้ไปได้ด้วย โคตรดี และคันนี้ผมบอกนะครับ ดีเซลนะครับ เครื่องดีเซลเนี่ยบอกได้เป็นน้ำมันทนทาน ผมทำโปรโมชั่นอยู่แค่ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน ดูอยู่ใช่ไหมรถมือหนึ่งที่ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน พร้อมโปรฟรีดาวน์ผ่อนแค่ ห้า ใบเทานิดๆ บ้าไปแล้วพนักงานรายวันรายวีครับรายได้แค่ หมื่นหนึ่งพัน ออกได้ แล้วบอกได้เลยว่าคันนี้ไม่ควรพลาดเพราะอะไรไหมครับ คันนี้สวยขนาดนี้ผ่อนแค่ ห้า ใบเทา ต้องโดน มาดูต่อครับ นี่ครับสภาพน้องประมาณนี้เลย เออ ลืมบอกไปนี่ครับ ประตูเขาจะมีปุ่มตัวด้านนี้ กดเปิดกดปิดทางด้านนี้ได้เลย นี่คือปิดถ้ากดทีนึง นี่ มาดูต่อ คือต้องบอกเลยว่า MAZDA สอง ตัวนี้นะครับ โฉมมาเนี่ยโคตรโฉบเฉี่ยวเลย มีไฟตัดหมอกหน้าตามันดูน่ารักอะ่ะ บอกได้ นะห้อง มาเลย เดี๋ยวเปิดให้ดูกันจะจะ รถอันนี้เพิ่งมานะเขาบอกก่อนเพิ่งมา เรามารีวิวก่อนปีใหม่กัน นี่ฮะ ดูนะครับสภาพน้อง น็อตเนิร์ดไม่มีชนหนักไม่มีอะไรเลย Skyactiv เทคโนโลยีแรงตามสั่งตามเท้าเราเลย เดี๋ยวสตาร์ทดูเลยเป็นไงบ้าง โอ้ย ตัวท็อปเนี่ยมันเท่อย่างนี้เหรอวะนี่มีจอกลางด้วย แม่ มา เป็นไงครับ ปะดูต่อ เอ๊บ เปิดประตูมานะครับ แน่นอน เบาะหนังมาพร้อมเลย ซึ่งนอกจกไฟฟ้า แล้วบอกกุญแจรีโมทด้านนี้ นี่ ยังไม่พอ มีระบบ i-stop ป้องกันล้อลื่นไถลยังยังไม่จบ Airbag เอ บี เอส พร้อม และตัวนี้ multifunction ด้วย โอ้โห ตัวนี้ครับ เฉพาะตัวท็อปนะครับ จะมีตัวนี้เป็นแผ่นบอกเลขไมล์ มันจะบอกเลขอัตราไมล์เฉพาะคนขับที่เห็นได้ มีจอ MID นะครับผม multi-track ด้านนี้ ยังไม่จบเกียร์นะครับบอกได้เลยว่าอัตราเร่งเนี่ยการทดเฟืองเกียร์เขาดีมากแอร์โคตรเย็น นั่งสบายคือขอบอกงี้ครับว่ารถ Mazda สองนะครับช่วงล่างเขาดีมากๆอัตราเร่งดีเป็นเครื่องดีเซลด้วยหายากด้วยแล้วบอกได้เลยว่าพนักงานรายวันรายวีครับรายได้แค่หมื่นหนึ่งพันออกได้แล้วผ่อนห้าใบเทา มันต้องโดนอ่ะถ้าชอบคลิปนี้นะกดไลค์กดแชร์นะกดติดตามไว้เลยคลิปหน้าเราเจอกันใหม่อย่าลืมนะครับผมผมเปิดตั้งแต่เก้าโมงหกโมงเย็นเจอกันนะครับสวัสดีครับ